วันนี้ครับมาทำอะไรที่ราชบุรีครับ
หนึ่งเลยคือเราได้มาเป็นพันธมิตรครับ เราเป็นการเปิดตัวของ ดราก้อนโซลารูฟ ในการเปิดตัวเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของทีมราชบุรีครับผม
พี่มาตำแหน่งอะไรกับดราก้อนโซล่ารูฟครับ
ผมเป็นหุ้นส่วนของบริษัทนี้ครับ คือจริงๆมันเริ่มต้นมันเป็นเรื่องตลกมาก คือสมัยก่อนเนี่ยค่าไฟที่บ้านผมแพง แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำพิธีกร ให้กับสมาคมโซลาร์เซลล์แห่งประเทศไทย แล้วผมก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง ผมก็คุยกับเขาอยู่หลังเวทีนานมากจนเขาบอกว่าจะติดที่ไหนก็ติดครับ แต่ผมแค่แนะนำให้ติด แต่ไม่ต้องติดกับผม
อืม
ผมก็เลยไปทำการบ้านอยู่ประมาณปีหนึ่ง จนสุดท้ายผมก็มาติดกับเขา คนนั้นก็คือเจ้าของบริษัทดราก้อนโซลารูฟ แล้วพอติดไปหนึ่งปีเสร็จ ภรรยาเห็นเบนซ์เห็นว่าค่าไฟผมลงไปเป็นแสนต่อปี เบนซ์เลยบอกว่าพี่โทรหาคุณกฤษดิ เขาขายหุ้นให้พี่ไหม อยู่ดีๆภรรยาก็อนุมัติ ผมก็เลยมาขอซื้อหุ้นเขาครับ
โอเค
เพราะผมรู้สึกว่าสมัยเนี้ยโลกเรามันกำลังร้อนขึ้น
หลังจาก
เราเริ่มมาเล็งเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเมื่อเรามีลูก เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้ววันหนึ่งถ้าลูกเรา จะอายุเท่าเราไหม น้ำมันท่วมโลกไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าพลังงานสะอาดอย่างน้อยเราช่วยได้ระดับหนึ่ง ก็ยังยืดอายุให้กับสิ่งแวดล้อมไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้
ดราก้อนครับมาสนับสนุนดราก้อนครับ
ดีที่สุดแหละครับดราก้อนบวกกับบวกเจอกันยิ่งมีพลัง ดังนั้นเมื่อดราก้อนมาเจอกับ โอ้โห มังกรที่นี่รับรอง แชมป์แน่ปีนี้ครับ
พูดถึง Football ไทยหน่อยครับ
ผมว่า Football ไทยมาไกลมากนะ ตั้งแต่สมัยเมื่อแบบ สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว มันแทบจะแบบ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ผมว่านี่คือจุดเริ่มต้นในการที่เรารู้สึกว่าเราควรจะสนับสนุนทีม Football ไทย ให้ไปได้ไกลกว่าเดิม ผมเลยรู้สึกว่านี่แหละคือ จุดที่กำลังจะทะยานขึ้นว่านักเตะไทยจะได้ออกไปเตะ ต่างประเทศบ้าง ผมอยากเห็นวันนั้นให้ได้เยอะกว่านี้
ชวนคนมาดูบอลไทยแล้วก็ชวนคนมาใช้ดราก้อน
อ่าผมนะครับอยากจะ เชิญชวนดีกว่า เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคนไทยยังไงก็เป็นแฟนบอลแต่อย่าลืมเราคนไทยดูบอลไทยกันเยอะๆนะครับ รับรองฝีมือคนเหล่านี้ไม่เบา และที่สำคัญคือยิ่งพลังเชียร์ของพวกเรานี่แหละ จะทำให้นักเตะไทยเราเนี่ย ไปวิ่งไปท้าแข้งอยู่ในสโมสรดังๆต่างประเทศเชื่อผม และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากจะผลัดเอ้ยถ้าใครอยากจะประหยัดพลังงานนี่เลยครับดราก้อนโซลารูฟ คนนี้เป็นคนที่ยืนยันอีกหนึ่งคน ยืนยิ้มทั้งวันค่าไฟฟรีครับผม